กระโปรงของฉัน คุณยาย คุณไม่มองทางเหรอ ลูกสาว ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ดีๆ เป็นกระโปรงของคุณ ชนกับรถเข็นของฉัน เงียบไปเถอะยาย คุณยาย ท่านออกจากโรงพยาบาลแล้ว ฉันจะโทรหาพ่อ พ่อ ฉันไปรับคุณยายมาแล้ว ลูกสาวที่น่ารักสุดยอดมาก ให้โทรศัพท์กับคุณยาย ฉันมีเรื่องจะคุยกับท่าน อืมดี คุณยาย หงโจ แม่ วันนี้คุณผ่าตัดหัวใจหายดีและออกจากโรงพยาบาล ฉันมีประชุมด่วนไปไม่ได้ ฉันส่งคนไปรับแล้ว คุณปฏิเสธไปได้อย่างไร ฉันรู้ว่าบ้านเรามีเงิน แต่พ่อของคุณเคยพูดไว้ ว่าไม่ควรทำอะไรให้เกินเลย หลานสาวที่น่ารักของฉันมารับฉัน แค่นี้ก็ดีแล้ว แม่ครับ อิงเสี่ยววันนี้จะไปรับคุณ คุณไม่รังเกียจใช่ไหม คุณก็รู้ ฉันกับหยงสวินพลาดกันไป มากว่าสองสิบปี ตอนนี้เธอยังยินดีที่จะอยู่กับฉัน ถึงแม้ว่าเธอจะมีครอบครัวครั้งที่สอง แต่ฉันคิดว่าได้อยู่กับเธอ เป็นโชคดีของฉัน แน่นอนค่ะแม่ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่เหมาะสม ฉันจะไม่แต่งงานอีกแน่นอน ตั้งแต่คุณแม่ของเจียฉี จากไปนะ ข้างๆท่านก็ไม่มี คนที่รู้ใจเลย สองปีที่ผ่านมา ฉันตั้งใจไม่พบกับฟางยิงซิว ก็เพื่อจะลองดูเธอ ถ้าเธอจริงใจและกตัญญู แม่จะไม่ยินดีได้ยังไง พอดีเลย วันนี้แม่จะช่วยดูให้เธอ ลองดูสิ เธอเป็นอย่างที่คุณพูดไหม ดีขนาดนั้น แม่ ถ้าคุณได้เจอเธอ คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน ฉันได้จัดเตรียมไว้ให้คุณแล้ว งานเลี้ยงต้อนรับ แค่รอคุณกลับมาเท่านั้น แค่เรียบง่ายก็พอ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ดีงั้นฟังคุณก็แล้วกัน ไว้เจอกันนะ ยายฉันไปเอายาก่อนนะ รอฉันหน่อยนะ ได้ไปเถอะ อิงเสวีย แม่ของฉันในที่สุดก็จะยอมเจอเธอแล้ว เธอต้องทำให้ดีที่สุดนะ จริงเหรอหงโจ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันนี่แหละ จะต้องราบรื่นแน่นอน พาอาม่าไปรับกลับบ้าน ให้เธอรับฉันเข้าใจ แม่ เราจริงๆ จะมาที่โรงพยาบาลของคนจนแบบนี้เหรอ พ่อของเธอเป็นหนี้มากมาย แล้วหนีไป บ้านเรามีสถานการณ์แบบไหน เธอก็ไม่ใช่ไม่รู้ ขอแค่ฉันได้แต่งงานกับฮั่วหงโจ ทุกอย่างได้ถูกแก้ไขแล้ว คุณยังสามารถดำเนินต่อไปได้ ในฐานะคุณหนูของคุณ ดังนั้นวันนี้ เราจึงต้องทำให้คุณยายคนนี้ มีความสุข ฮ่าฮ่าฮ่าก็ได้ อ้อใช่แม่ แม่รู้ไหมว่าคุณยายคนนั้น หน้าตาเป็นยังไง ฉันจะไปรู้ได้ยังไง คุณยายคนนั้น สองปีมานี้ไม่ยอมเจอฉันเลย แทบจะโทรติดครั้งเดียวก็ยากมาก ยังเป็นหลานสาวของเธอที่รับสาย ฉันคิดว่า คนรวยแบบนี้ก็น่าจะเป็น ผู้มีฐานะสูงส่งงดงาม มีเสน่ห์ไม่ธรรมดา มองครั้งเดียวก็รู้ได้ทันที ไปกันเถอะ กระโปรงของฉัน กระโปรงของฉัน คุณยาย คุณไม่มองทางเหรอ ลูกสาว ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ดีๆ เป็นกระโปรงของคุณ ชนกับรถเข็นของฉัน เงียบไปเถอะยาย ชัดเจนว่าเป็นรถเข็นของคุณนี่แหละ ที่ทำให้กระโปรงของฉันขีดข่วน คุณ คุณทำไมถึงลงมือทำร้ายคนอื่นล่ะ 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 ฉันทำร้ายก็คือคุณนี่แหละ คุณรู้ไหม กระโปรงของฉันอันนี้ เป็นรุ่น limited ของโลกแค่สามตัวเท่านั้น ระดับสูงสุด ก็แค่เอาแก่นี้ของเธอ ไปขายก็ยังไม่คุ้มเลย พูดเหตุผลหน่อยได้ไหม เป็นเธอเองนี่นา พูดเหตุผล กับคนจนแบบแก พูดเรื่องอะไร ห้องโถงกว้างขนาดนี้แกไม่ไปนั่งหรอ แต่แกกลับจะมายืนต่อหน้าฉัน ขวางทางฉันอยู่ ฉันว่าแกคงตั้งใจจะทำเรื่องแบบนี้แน่ๆ คุณยาย คุณยาย คุณโอเคไหม เธอ เธอทำร้ายฉัน พวกคุณมีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายคนอื่น ฮึอ่ะ ฉันก็แค่ตีคุณเอง เป็นไงล่ะ ดูพวกแกสิคนจนตระกูลนี้ ทำให้หน้าของพวกแกดูแย่ ฉันยังเกลียดมือของตัวเองเลย แม่รีบเช็ดมือเร็ว หน้าคนจนเต็มไปด้วยเชื้อแบคทีเรียที่สุด อย่าให้ติดเชื้ออะไรเข้าไป โรคที่ไม่สะอาด โรคที่สะอาด พวกคุณช่างไม่เข้าใจอะไรเลย กระโปรงเสียหายเป็นอุบัติเหตุ เราสามารถพูดคุยกันได้ หรือจะชดใช้ก็ได้ แต่พวกคุณมีสิทธิ์อะไรถึงลงมือทำร้ายคน คุณยายของฉัน อายุมากขนาดนี้แล้ว ยังเพิ่งทำการผ่าตัดเสร็จ ค่าชดเชย ก็พวกคุณนั่นแหละ ขายเลือดก็ยังไม่พอชดใช้ เส้นได้เส้นเดียวของกระโปรงนี้ รู้ไหมว่ากระโปรงนี้สำคัญกับแม่ฉันแค่ไหน นี่เป็นครั้งแรกที่แม่ฉันได้เจอ แม่ยายในอนาคต ทั้งหมดถูกพวกคุณทำลาย ถ้าทำให้ฉันทำไม่สำเร็จ คุณหนูพันล้าน พวกคุณก็ไปตายกันให้หมด เฮ้สองคนนี้เป็นอะไร ชัดเจนว่าเป็นคุณที่ชนเอง ตอนนี้กลับมาโทษคนแก่แล้ว แต่งตัวดูดีเหลือเกิน ที่นี่ไม่ใช่ที่ให้มาข่มเหงคน ทำแบบนี้มันใช่เรื่องของคนไหม ใช่เลย พวกคุณทำแบบนี้ได้ยังไง พวกคุณนี่ มีสิทธิ์อะไรที่จะมาพูดกับฉัน ฉันเตือนพวกคุณนะ พวกคุณควรอยู่ที่นี่เพื่อฉัน อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากนัก วันนี้ฉันมารับแม่ยายในอนาคตของฉัน ถ้าทำให้เรื่องสำคัญของฉันล่าช้า ฉันจะ ขายพวกผู้หญิงพวกนั้น พวกเธอรับผิดชอบไม่ไหวแน่ แม่ยายในอนาคต เสียงนี้ทำไมถึงคุ้นเคยจัง เหมือนเคยได้ยินที่ไหน เจียเจีย พวกคุณช่างไร้ระเบียบจริงๆ ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ คุณยาย ลองโทรดูสิ ที่เมืองเจียงชิงนี่แหละ ก็คือการฆ่าคุณ และหลานสาวสุดที่รักของคุณ ให้ตาย ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเพิ่มเติม ฉันฆ่าผู้หญิงทั้งสองคนของคุณ ง่ายเหมือนเหยียบมดสองตัว คุณมองชีวิตของคนอื่นเหมือนหญ้าธรรมดา ไม่มีมนุษยธรรมขั้นพื้นฐานเลย ครอบครัวใหญ่แห่งไหน จะรับคนชั่วร้ายอย่างเธอได้ เงียบไปเลยยายแก่ กล้าสาปฉันอีกนะ ฉันว่าเธอคงเบื่อชีวิตแล้วล่ะ อืม ถอยไป เอามาเถอะ ไม่กลัวหรอก คุณยาย วันนี้ฉันจะฆ่าแกให้ตายเลย อย่าตีคุณยายของฉัน หยุดนะ ตอนนี้ดีแล้ว ผู้อำนวยการมาถึงในที่สุด ผู้อำนวยการ คือลูกสาวแม่คู่นี้ ที่ไปกลั่นแกล้งคนที่นั่น พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมถึงอยู่ในโรงพยาบาล ทำร้ายผู้ป่วย และญาติผู้ป่วย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พาคนที่ก่อเรื่องนี้ไป เอาไปให้ฉัน ฉันจะดูว่าใครกล้าขยับตัว ท่านคือ ฟางหญิงเสวีย คู่มั่นของคุณหัว ใช่ค่ะฉันเอง ฉันจะไปทันที กำลังจะเข้าบ้านหัว กลายเป็นหัวหงโจ คุณนายที่ถูกต้องตามกฎหมาย โรงพยาบาลของพวกคุณ เจ้าของหญิงในอนาคต ก็ยืนอยู่ที่นี่ ทั้งหมดนี้ รวมถึงพวกคุณในอนาคตด้วย ทั้งหมดอยู่ในความดูแลของฉัน เมื่อกี้เธอพูดว่า เธอจะแต่งงานกับใคร โฮ่หงโจ คุณยาย แกนี่มันแก่เกินไปแล้ว ชื่อหงโจก็เหมาะสมที่เธอจะเรียก แฟนมั่นของฉันเองนะ แต่ประธานกลุ่มโฮ่ กลุ่มโฮ่ นั่นเป็นพวกคนจนอย่างพวกคุณไม่กี่คน ยืนบนปลายเท้า ซึ่งเป็นชื่อเสียงและฐานะที่พวกคุณไม่อาจเอื้อมถึงได้ตลอดหลายชั่วอายุ เป็นตระกูลชั้นสูง คุณนั่นอะไร สมควรที่จะเรียกชื่อเขาไหม คุณคุณชื่อฟางหญิงเซวีน ถูกต้อง ฉันคือกลุ่มบริษัทหัว เจ้าของบ้านในอนาคตฟางหญิงเซวีน ทั้งหมดเป็นความผิดของพวกคุณสองคน ทำให้กระโปรงของฉันเสีย ทำให้ฉันไม่สามารถปรากฏตัวอย่างเหมาะสม ต่อหน้าคุณแม่สามีในอนาคตได้ ไม่คิดเลยจริงๆ หงโจวถึงได้มาสนใจเธอ ผู้หญิงยิงโสแบบนี้ นิสัยต่ำช้า เชื่อฉันเธอชาตินี้ เธอไม่มีวันได้เข้าประตูตระกูลหัวแน่ แกนี่มันคนแก่ ยังกล้าสาปแช่งฉันอีกนะ ดูเหมือนว่าฉันเมื่อกี้ ใจดีเกินไป ตอนนี้ฉันจะทำให้เธอรู้ ว่าการทำให้ฉันฟังอิงเสวียโกรธมีราคาแพงแค่ไหน คุณยาย เจียเจีย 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 ยังอยากปกป้องให้แก่คนนั้นอีกเหรอ ฝันไปเถอะ เจเจ เจเจ ปล่อยฉันนะปล่อยฉันไปเถอะ ปล่อยฉันนะ ปล่อยเธอไปเถอะ เจเจ โอ้ย รังนกของฉัน เจียเจีย พวกเธอหลายคน จับคนนี้ให้ฉัน รังนกกล่องนี้ของฉันราคาแปดแสน นี่เป็นของขวัญสำหรับแม่ยายในอนาคตของฉัน นายทำลายทุกอย่างไปหมดแล้ว ปล่อยฉันนะ เจจอ พวกคุณปล่อยเธอ ปล่อยเธอ ยาย คุณโฮ งานเลี้ยงต้อนรับได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว รู้แล้ว เจียฉีได้รับโทรศัพท์จากแม่ ผ่านมาเกินหนึ่งชั่วโมงแล้ว ตามปกติควรมาถึงแล้ว ทำไมยังไม่กลับมา พวกคุณกล้าทำให้ฉันไม่พอใจได้ยังไง ฉันว่าแกคงเบื่อชีวิตแล้วแน่ๆ พ่อ พยายามรับสายเพื่อขอความช่วยเหลือใช่ไหม ไม่มีทางหรอก แก ฉันจะบอกพวกคุณ วันนี้ แม้แต่พวกคุณสองคน จะตายที่นี่ ก็ไม่มีใครกล้ามาช่วยคุณหรอก ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะมาแล้ว ในเมืองเจียงนี้ ยังไม่มีใครกล้าทำร้ายฉัน ฟางยิงซิว พวกคุณ แน่นอนว่าพวกคุณจะต้องเสียใจ ฮ่าฮ่า เสียใจ รอให้ฉันได้เป็นคุณนายหัวก่อน สิ่งแรกที่ฉันจะทำ ก็คือขับพวกขยะพวกนี้ ออกไปจากเมืองเจียงทั้งหมด แม่สองคนนั้น ดันทำแตกรังนกชั้นดีที่คุณซื้อให้คุณยาย ถ้าเป็นคุณยายคนนั้นแล้วก็ เพราะงั้นถึงมีเรื่องไม่พอใจคุณ ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของพวกเธอ คุณวางใจได้ ไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว ชีวิตนี้คุณไม่มีทางได้เข้าไปในตระกูลหัว พวกแกไม่ตายอย่างคุณ ยังกล้าท้าทายอีก เมื่อกี้มัวแต่จัดการกับเธออยู่ ฉันลืมเก็บของของเธอ อ้า เกิดอะไรขึ้น เจียฉีไม่เคยวางสายฉันเลย เกิดเรื่องหรือเปล่า เตรียมรถ ไปโรงพยาบาล ใช่ เดี๋ยวก่อน คุณกล้าหยุดฉันเหรอ ยังไง คุณไม่เห็นฉันเป็นอะไรเลยหรือไง ฟางอิงเสวียกำลังจะกลายเป็นภรรยาของท่านโฮ อย่าทำให้โกรธเด็ดขาดนะ ฉันกลัวว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ จัดการยาก แค่ชีวิตคนเดียวเท่านั้น ฉันฟางอิงเซียนจ่ายไหว แม้ว่าเธอสองคนจะตายที่นี่ ตระกูลฮั่วย่อมมีคนออกมาช่วย จัดการให้ฉันแน่นอน คุณจะต้องเสียใจ คุณจะต้องชดใช้สำหรับสิ่งที่คุณทำในวันนี้ ที่คุณทำไป คุณจะต้องจ่ายราคา คุณคิดว่าคุณเป็นใคร กล้ามาอวดดีต่อหน้าฉัน คุณคนพิการเก่า วันนี้ฉันจะทำให้เธอ ต้องคุกเข่าขอร้อง ดูสิว่าเธอจะกล้าพูดจาแข็งกร้าวอีกไหม คุณยาย ฉันคือใคร ฉันเป็นแม่ของโฮ่หงโจ เฉินเต๋อหลง ฉันคือ แม่ของหัวหงโจ ซ่งเดอหยง เธอเป็นลูกสาวของหัวหงโจ หัวเจียฉี อะไรนะ เธอเป็นแม่ของหัวหงโจ ซ่งเดอหยง ไม่เคยได้ยินเรื่องคุณหญิงเก่าเลย จะมารักษาที่โรงพยาบาลของเราหรือ ไม่น่าจะใช่หรอก ฉันพูดจริงนะ พวกคุณสองคนนี้จนแทบไม่มีตังค์ ยังกล้าปลอมตัวเป็นคนของตระกูลฮั่ว ใครๆก็รู้จักตระกูลฮั่วนี่นะ แต่เป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองเจียงเฉิง แต่พวกคุณแต่งตัวเหมือนของตลาดนัดแบบนี้ เก้าบาทเก้าสิบสตางค์ ส่งฟรีด้วยนะ คุณหญิงใหญ่แห่งตระกูลหัว ออกไปข้างนอกกับคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลหัว เป็นไปไม่ได้หรอก จะใส่เสื้อผ้าหน้าตาแบบพวกคุณได้ยังไง แม่ อย่าไปคุยกับพวกเขาเลย ถ้าปากนี้พูดไม่ได้ ก็ไม่ต้องมีมันดีกว่า ใช่ ควรให้พวกเธอ จดจำบ้าง พวกคุณจะทำอะไร โอ้โห เริ่มกลัวแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังพูดแข็งขนาดนี้อยู่เลย เธอ เธอกล้ากัดฉันได้ยังไง ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ ยังกล้าผลักฉันอีก เจียเจีย เมื่อกี้เป็นมือเธอที่ผลักใช่ไหม งั้นวันนี้ฉัน ก่อนอื่นก็จะทำลายมือของแกไปก่อน อย่า อย่า อย่าทำร้ายเจเจของฉัน ปล่อยฉันนะ คุณยายฉันเป็นโรคหัวใจกำเริบแล้ว ปล่อยฉันนะ ถ้าคุณบอกให้ฉันปล่อยก็ปล่อยเลย ปล่อย คุณ ยาย ยาย เธอคือเสียงเด้อหลง อะไร เธอคือเสียงเด้อหลง แม่ของฮั่วหงโจวนี่มันเป็นไปได้ยังไง อะไรนะ ถึงเด้อหยง เธอจงลืมตาดูให้ชัดๆสิ นี่มันคืออะไรกันแน่ ผู้หญิงแก่ที่ดูจนๆคนนี้ จะเป็นไปได้ยังไง ที่จะเป็นแม่ยายของฉันในอนาคต ขอโทษค่ะ ฉันตาพร่ามองผิดไปเอง คุณยาย คุณยาย อยากกินยา อืม คุณถามฉันหรือยัง คุณผู้หญิงใจร้าย ฉันจะไม่ให้ลูกชายของฉันแต่งงานกับเธอแม้แต่ชีวิตเดียว ไอ้คนแก่เฒ่าเอ๋ย อยู่ก็เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรของสังคม ฉันจะส่งเธอไปดีไหมล่ะ ก็เป็นการทำคุณประโยชน์ให้สังคมไปในตัว ฮ่าฮ่าฮ่า ยาย รีบให้ยากับฉันเถอะ ช่วยจับเธอไว้ให้ฉันหน่อย คุณย่าของฉันหัวใจวาย ถ้าไม่กินยาอาจตายได้ ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันแล้วรีบเอายามาให้ฉัน ฉันขอร้องแล้วนะ เอายามาให้ฉันเถอะ อยากได้ยาหรือไง ได้สิ แต่ว่า ฉันต้องดูความจริงใจของพวกคุณก่อน คุณคุณจะทำอะไร มีสองทางเลือก หรือว่า ดูฉันบดยาเหล่านี้ให้ละเอียด หรือไม่ก็ ก็แค่คุกเข่าก้มกราบขอโทษ คุณกราบหนึ่งครั้ง พูดคำว่าขอโทษ แล้วฉันล่ะ ก็ให้คุณยาเม็ดหนึ่ง โอ้ ไม่เอา ไม่เอา อยากช่วยคุณยายไหม ก็ต้องพึ่งคุณแล้ว โจโจเปิดการถ่ายทอดสด ไม่มีปัญหา คุณจะทำหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ทำ คุณยายคนนี้ก็จะตายแน่ๆ เฮ้ผมว่าแล้ว พวกคุณมันดูถูกคนเกินไปแล้ว นี่มันเป็นเรื่องที่คนทำไม่ได้เลยนะ ใช่แล้ว พวกคุณหยุดได้แล้ว ถูกต้องแล้ว ยังจะถ่ายทอดสดอีกด้วย มันเกินไปแล้วนะ เจียฉี อย่า ฉันยอมตายดีกว่า ก็ไม่ยอมให้เธอ เธอ ฉันไม่ยอมให้คุณยาย ตายต่อหน้าฉัน แค่ฉันก้มศีรษะขอโทษ เธอก็จะให้ยาแก่ฉัน ใช่ไหม แน่นอน ฟางอิงเสวียพูดคำไหนคำนั้น ดีแล้ว ฉันก้มศีรษะ ดำเนินต่อ ต่อไปให้ทุกคนดูนะ ดูนี่สิ ผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ เป็นคนอ่อนแอแบบไหน ต่อไปต่อไป อย่าหยุดนะ ฉันกำลังหามุมดีๆถ่ายอยู่ คุณห่วงไม่ดีแล้ว มีคนในโรงพยาบาลกำลังวุ่นวาย อะไรนะ ดูสิ นี่คือถ่ายทอดสด นี่ไง คนเยอะเกินไปแล้ว มองไม่เห็นชัดเลย รีบเปิดเร็วขึ้นอีกเปิดเร็วขึ้น ตอนนี้ สามารถให้ยาได้แล้วใช่ไหม ยาอะ ยาอะไรเหรอ โจโจ้เธอรู้ไหมว่ายาอะไร ไม่รู้ค่ะแม่ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน ยาอะไร มึงนี่แหละไอ้สารเลว อยากคุกเข่าขอโทษเองใช่ไหม มึง พวกเรามีอะไรหรือ มึงจะทำอะไรพวกเราได้ล่ะ เร็ว เอายามาให้กู ไปให้พ้นไป เจียเจีย พวกคุณ พวกคุณพูดไม่ถือสา ฉันทำตามที่ คุณพูดแล้ว คุณต้องการ คุณต้องการอะไรอีก ฉันก็แค่พูดไม่ถือสา คุณจะทำอะไรกับฉันได้ ฉันแค่ต้องการมองดู ผู้หญิงแก่คนนี้ตาย คุณฟาง ไม่งั้นก็ให้ยาพวกเขาไปเถอะ แบบนี้ไป จริงๆจะมีคนตาย ผู้หญิงแก่คนหนึ่งตายแล้ว ฝ่ายเรายอมชดใช้ให้ได้ คุณนี่ประมาทกับชีวิตคนเกินไป จะต้องได้รับการลงโทษจากฟ้าแน่ พวกคุณชาวบ้านไม่เข้าใจหรอก ผู้หญิงสองคนนั้น ไม่เพียงแต่ทำกระโปรงฉันเสีย วันนี้ผู้หญิงสองคนนั้น อย่าหวังว่าจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป ออกจากโรงพยาบาลนี้ ฟางอิงเสวีย คุณจะต้องเสียใจ เสียใจ คุณยายยังกล้าท้าทายอีกนะ ยาพวกนี้ ถึงฉันจะบดเม็ดยาทีละเม็ด ฉันก็จะไม่ให้คุณเด็ดขาด เธอเนี่ย ก็แค่รอความตายอย่างสงบเถอะ ฮ่าฮ่ายายยายยาย ยายยายยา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 เมือง เกิดอะไรขึ้น ได้ยินมาว่ามีคนก่อเหตุ ได้ส่งคนไปจัดการแล้ว แต่สถานการณ์จริงเป็นอย่างไร ยังไม่ค่อยแน่ใจ เร็ว พาฉันไปที่นั่นเร็ว ครับ ตอนนี้ยาไม่มีแล้ว ให้ยายแก่คนนี้รอความตายไปเถอะ ฟางหญิงเซวีน เธอจะต้องเสียใจแน่ๆ จะต้องชดใช้ สำหรับสิ่งที่เธอทำในวันนี้ ต้องชดใช้ราคา ฮ่าฮ่า ราคา คุณทำให้ฉันต้องจ่ายราคา คุณนี่มันคนบ้านนอก มันช่างตลกจริงๆ ฉันกำลังจะกลายเป็น เจ้าของหญิงแห่งกลุ่มโฮ กลายเป็น คุณนายเศรษฐีที่ทรงเกียรติที่สุดในเมืองเจียงเฉิง พวกคุณสองผู้หญิง ยังกล้าพูดจาโอหังอีก ภรรยาของเศรษฐีอันดับหนึ่ง ฝันไปเถอะ ตราบใดที่คุณยายฉันไม่อนุมัติ ชีวิตนี้ของคุณ อย่าหวังว่าจะได้ก้าวเข้าประตูหัว ถ้าไม่ใช่เพราะว่า พวกผู้หญิงสองคนนั้นทำของขวัญฉันพัง แม่ของเขาจะมีปัญหากับฉันได้ยังไง เจียเจีย เจียเจียของฉัน คุณยายคุณยาย ต้องทนไว้นะ อยู่ข้างหน้าแล้ว อาอา ยายยายยาย ยายตื่นสิยาย ฟางอิงเสวีย เธอจะได้รับผลกรรมแน่ จริงๆหมดลมหายใจแล้วเหรอ มีคนตายแล้ว เกินไปแล้ว กลางแจ้งในเวลากลางวัน คุณบีบคอจนคนตายเลยเหรอ คุณยายใจร้ายมาก แม่ลูกคู่นี้เกินไปแล้วนะ ตายก็ดีสำหรับฉัน ยายธรรมดาแบบนี้ อยู่ก็เหมือนเสียอากาศเปล่า ส่วนคุณ เร็วมากเลยนะ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ก็จะได้เจอกับคุณยายคนนี้แล้ว ฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไปง่ายๆแน่นอน ไอ้โจโจ้ เอาน้ำยาฆ่าเชื้อมานี่สิ ฉันจะให้กับผู้หญิงตัวเล็กที่ไม่รู้จักโลกนี้คนนี้ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร บ้วนปากให้สะอาดดีๆ ดึงขึ้นมา ฉันอยากดู ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอ หลังจากดื่มน้ำยาฆ่าเชื้อนี้ จะยังดื้อรั้นแบบนั้นไหม หยุดมือ ฟังฉันอธิบายก่อน ไม่ใช่อย่างนั้น วันนี้คุณต้องให้คำอธิบายกับเรา ถ้าไม่งั้นคุณก็ไปไม่ได้ หยุด เร็วเข้า พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณหวูญาติของผู้ป่วยเหล่านี้ ไม่พอใจกับแผนการรักษา ได้มาที่นี่ ก่อเรื่องมาเป็นเวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้ว โรงพยาบาลคือสถานที่ช่วยชีวิต ไม่ใช่ที่ที่พวกคุณจะมาทำตัวเกเร พาเหล่าคนก่อเรื่องนี้ ไปที่สถานีตำรวจ ยังทำอะไรอยู่เหรอ ยังไม่รีบไปอีกเหรอ คุณยายอยู่ไหนกันแน่ ขอโทษครับคุณหัว เป็นความผิดของผมเอง ที่นี่ ที่นี่คือห้องฉุกเฉิน คุณยายอยู่ที่ห้องรอผู้ป่วย พาฉันไปที่นั่นเร็วๆ ฉันอยากดูหน่อย เธอนี่นะ หลังจากดื่มน้ำยาฆ่าเชื้อนี้ไปแล้ว จะยังดื้อรั้นแบบนั้นอยู่ไหม จะยังดื้อรั้นแบบนั้นอยู่ไหม คุณฟาง หรือว่าไม่เอาดีกว่าไหม น้ำยาฆ่าเชื้อชนิดนี้ถ้าดื่มเข้าไป จะทำให้ตายได้ ท่านจะต้องเห็นคุณนายหัวแล้ว ในช่วงเวลาสำคัญนี้ ในช่วงเวลาสำคัญนี้ ถ้าจริงๆเกิดคนตายขึ้นมา จะไม่ค่อยดีนัก ถ้าเกิดให้คุณหวอรู้ขึ้นมา ก็คงไม่ดีแน่ๆ ใช่เลย ฮี่ฮี่โอ้ย ก็จริงนะ ไม่ควรให้เลือดของสองคนนั้น มาปะทะกับวันดีๆของฉัน ฟางอิงเสวีย คุณฝันไปเถอะ ผู้หญิงใจร้ายแบบคุณ ถ้าพ่อฉันรู้ ตัวตนที่แท้จริงของคุณ พ่อฉันคงไม่มีวันแต่งงานกับคุณแน่ ท่านโฮ่ ข้างหน้านั่นคือโถงผู้ป่วยนอกแล้ว คุณหญิงนั่งอยู่ที่นั่น ทั่วฟ้าแผ่นดินนี้ จะไม่มีกฎหมายของราชาอีกแล้วหรือ กฎหมายของราชาหึ่ม ในเมืองเจียงเฉิงนี้ ข้าคือฟางยิงซิวคือกฎหมาย รอฉันก่อน กลายเป็นเจ้าของกลุ่มห่อ พวกคุณนี่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะนั่งคุกเข่าแล้วเลียรองเท้าของฉัน แม้แต่เส้นผมของตระกูลหัวเส้นเดียว ยังมีค่ามากกว่าชีวิตของพวกคุณเหล่านี้ ทั้งหมดนี้สำคัญ รอแม่ฉันก่อน เพื่อให้กลายเป็นเจ้าของบ้านหอที่แท้จริง เพื่อให้กลายเป็นเจ้าของบ้านหอที่แท้จริง พวกคุณที่อยู่ตรงนี้ พวกคุณ ใครก็ได้ก็ว่าไป ตอนนั้น พวกคุณจะต้องชดใช้ในวันนี้สำหรับความปากพล่อย ที่พูดออกไป คุณยาย โจโจ้ดูสิ คนนี้ เหมือนหมาขี้เรื้อนที่กำลังจะตายเลยไหม หมาขี้เรื้อนเห่าแง้ว ฮ่าฮ่าฮ่า คุณยาย คุณยาย ตื่นเถอะ แม่เป็นแบบนี้แล้ว ยังจะไปหาแม่เฒ่าคนนั้นอีก ตายก็จะตายด้วยกันเลยสินะ ก็เหมาะดีที่คู่ปู่ย่าตายายนี้ จะได้มีเพื่อนร่วมทางในโลกหน้า พวกคุณทำอะไรกันอยู่